สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับอำเภอแม่จริมอยู่ในสวนของคุณพี่อดุลนะฮะตอนนี้เราอยู่กับไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนตัวนี้เป็นไม้ที่แพงอันดับหนึ่งนะครับในประเทศไทยตอนนี้คือแพงกว่าพยุงไทย เมื่อก่อนเราเข้าใจว่าพยุงไทยเป็นตัวที่แพงที่สุดนะครับในประเทศไทยอันนั้นคือความจริงที่มันเกิดขึ้นมาเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับสิบกว่าปีที่ผ่านมานี่เราเข้าใจว่าไม้พยุงไทยนี่แพงที่สุดละตอนนี้นะครับมีพยุงที่ราคาแพงกว่าพยุงไทยเนี่ยสิบห้าเท่าเลยแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ถูกกฎหมายด้วยนะครับถูกกฎหมายก็คือเป็น ไม้ที่ติดบัญชีสองไซเตสแล้วก็เราก็ขึ้นทะเบียนนะครับกับกรมวิชาการเกษตรขึ้นทะเบียนกับไซเตสนะครับถูกต้องตามกฎหมาย คุณพี่อดุลครับตรงนี้รบกวนคุณพี่อดุลแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมอดุลชัยยาครับ
อันนี้อยู่หมู่บ้านอะไรฮะหมู่บ้านตำบล
บ้านนาคาครับ
นาคา
ตำบลหนองแดงครับ
ตำบลหนองแดงอำเภอแม่จริม
ครับ
จังหวัดน่านเลยปลูกไปกี่ต้นครับคุณพี่
ปลูกไปห้าร้อยต้นครับ
โอ้ห้าร้อยต้นอ่าแล้วอัตราการรอดเยอะไหมฮะ
เยอะครับ
อัตราการรอดก็คือไม่ค่อยตาย
ไม่ค่อยตายครับ
แต่มันก็จะมีต้นแบบเล็กบ้างใหญ่บ้าง
ใช่ครับใช่
นะฮะ อันนี้ใครเป็นคนแนะนำครับให้รู้จักกับไม้พยุงตัวนี้ครับ
อ่าลูกทีมที่อำเภอสาครับแนะนำมา
อ๋อครับที่อำเภอเวียงสาเป็นอ่าพรรคพวก
ครับ ครับพวกเดียวกันครับ
พรรคพวกเดียวกันเนาะที่นู่นเขาก็ปลูกเหมือนกัน
ปลูกเหมือนกันครับ
ครับที่เวียงสานี่โตโตดีไหมฮะโตเร็วไหมที่เวียงสาที่เขาปลูก
ครับโตดีครับ
โตดีเหมือนกันเนาะ
ครับ
ก็อย่างนี้นะครับตอนนี้ถือว่าเป็นไม้นะครับที่เป็นความหวังของเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยนะครับแล้วก็บริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเราเป็นบริษัทแรกนะครับที่ส่งเสริมนะครับขึ้นทะเบียนแปลงปลูก ขึ้นทะเบียนแปลงเพาะนะฮะเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเลยขึ้นทะเบียนแปลงเพาะเรียบร้อยก็เราส่งเสริมให้เกษตรกรไทยเนี่ยปลูกทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ยไม่มีจังหวัดไหนที่ไม่ปลูกนะครับปลูกทุกจังหวัดจริงๆแล้วเราก็ตามไปดูแบบนี้นะฮะที่ผ่านมานี่ก็คือมันเข้าฤดูฝนนะแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกไปเยี่ยมเกษตรกรเท่าไหร่นะครับเพราะช่วงฤดูฝนนี่ก็ลำบากนะฮะเดินทางลำบากการงานของเกษตรกรก็เยอะนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เริ่มหมดฤดูฝนเรียบร้อยก็จะเข้าฤดูแล้งฤดูหนาวฤดูแล้งนะครับตอนนี้เราก็จะออกเยี่ยมเกษตรกรแล้วก็บอกข่าวดีนะครับเกษตรกรทางบ้านนิดนึงนะครับว่าตอนช่วงนี้นะครับเรากำลังติดตามเกษตรกรที่ปลูกครบสามปีนะครับปลูกครบสามปีนี่เราจะขึ้นทะเบียนนะครับเริ่มขึ้นทะเบียนแปลงปลูกพันธุ์พืชอนุรักษ์บัญชีสองเพื่อการส่งออก ไม้ชนิดนี้ต้องขึ้นทะเบียนนะฮะมันถึงจะส่งออกได้
ครับ
นะครับเป็นพยุงก็จริงแต่เป็นพยุงถูกกฎหมายแต่คำว่าถูกกฎหมายต้องขึ้นทะเบียนนะฮะแล้วไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมป่าไม้นะครับตัวนี้ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรนะครับเพราะว่ามันเป็นไม้ที่ติดบัญชีสองไซเตสก็จริงแต่มันไม่ได้อยู่ในกฎหมายไทยนะฮะไม่ใช่ไม้หวงห้ามของไทย ไม่ใช่ไม้หวงห้ามของไทยก็คือไม่ได้ผิดกฎหมาย ในพรบป่าไม้นะครับของที่เข้ากับกรมป่าไม้เราไม่ได้ผิดนะครับตัวนี้ถือว่า ถือว่าเป็นไม้ที่เป็นไม้ต่างถิ่นเป็นไม้ต่างถิ่นนะครับเป็นพยุงสายพันธุ์นอกมันก็คล้ายๆกับไม้ที่เรานำมาปลูกในประเทศไทยกระถินเทพากระถินนรงค์นะครับยูคาลิปตัสซึ่งเป็นไม้ต่างถิ่นเป็นไม้ต่างประเทศนะฮะเรามาปลูกปกติเนี่ยปลูกได้เลยนะครับในประเทศไทยถามว่าตัวเนี้ย ปลูกได้ตัดได้ขายได้ไหมในประเทศไทยปลูกได้ตัดได้ขายได้นะครับไม่ได้ผิดกฎหมายไทยนะแต่ทำไมต้องขึ้นทะเบียนเพราะว่าตลาดเนี่ยอยู่ที่ประเทศจีนนะครับท่านผู้ชมในเมื่อตลาดอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ยแล้วถ้าเราไม่ขึ้นทะเบียนนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะออกใบ ซี โอ Certificate of Origin นะครับใบ ซี โอ นี่สำคัญยังไงสำคัญคือเวลาคุณตัดไม้ตัดไม้ต้นนี้จะส่งไปขายยังประเทศจีนเพราะตลาดอยู่ในประเทศจีนที่เขาซื้อราคาแพงอยู่ในประเทศจีนแต่ว่าการที่เราจะลงท่าเรือแหลมฉบังนะครับที่เราจะข้ามไปยังประเทศจีนระหว่างประเทศเนี่ยมันจะต้องใช้ใบ ซี โอ นะครับจะต้องส่งออกถูกต้องตามกฎหมายเพราะฉะนั้นคุณจะต้องขึ้นทะเบียนตั้งแต่แรก ตอนนี้นะครับที่ที่เห็นนะครับท่านผู้ชมอ่าเราก็ได้ปรึกษากับทางทางไซเตสนะครับ ไซเตสของประเทศไทยเนี่ยแหละปรึกษากับไซเตสประเทศไทยเลยว่าตอนเนี้ยกล้าเถื่อนเยอะมากกล้าเถื่อนนี่หมายถึงว่ากล้าที่ต้นต้นไม้ชนิดนี้นะครับที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน เป็นเมล็ดนะครับแล้วเรามาเพาะเพาะเรียบร้อยแล้วก็ปลูกปลูกแล้วมันส่งออกไม่ได้ปัญหาหลักก็คือมันส่งออกไม่ได้แต่ถามว่าขายในไทยได้ไหมขายได้ครับ ปลูกได้ตัดได้ขายได้ในประเทศไทยคุณปลูกที่ไหนก็ได้ อ่าคุณพี่อดุลรู้ไหมว่าไม้ชนิดนี้มันไม่ได้ผิดกฎหมายไทยนะ
ครับดูครับ
ถ้าถ้าสมมติว่าพี่อดุลปลูกตรงนี้แล้วจะตัดตรงนี้แล้วไปขายจากจังหวัดน่านนะครับเอาไปขายจังหวัดอื่นๆขายได้
ครับ
ครับขายได้ขนไปได้แต่ว่าที่จริงมันต้องขึ้นทะเบียนนะเพราะว่า ถ้าไม่ขึ้นทะเบียนเนี่ยลำบากเดี๋ยวพี่อดุลตัดตรงนี้ปุ๊บเรียบร้อย ส่งไปนะครับถึงตัวจังหวัดน่านเนี่ย ถ้ามีด่านตรงนั้นด่านตรงนี้เขาก็จะสอบถามแล้วไม้ตัวเนี้ยเขาจะถามถึงอ่ามีใบอนุญาตไหมมีใบอนุญาตการขนส่งไหมใบอ่าไม้ชนิดนี้คือไม้ชนิดไหนคืออะไรมีใบอนุญาตปลูกใบอนุญาตขนส่งใบมันจะลำบากนะครับ ขนไปก็คือมันมันต้องมันต้องขึ้นทะเบียนนะพูดง่ายๆขึ้นทะเบียนตัวนี้ก็ตอนนี้บริษัทเรานะครับกำลังติดตามเกษตรกรหลายๆท่านตอนนี้ขึ้นทะเบียนไปเนี่ยที่จริงน่าจะสิบกว่าเจ้านะครับสิบกว่าเจ้าสิบกว่ารายแรกนะครับเพราะว่าการขึ้นทะเบียนไม้ชนิดนี้มันยังเป็นเรื่องใหม่สำหรับประเทศไทยสำหรับเกษตรกรไทยแล้วก็สำหรับไซเตสด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นตัวใหม่นะครับวันนี้มันเป็นกฎระเบียบใหม่นะฮะกฎระเบียบใหม่ที่ที่ทางไซเตสออกมานะครับก็คือระหว่างประเทศเนี่ยระหว่างประเทศที่เราจะส่งออกไปหนึ่งร้อยแปดสิบสามประเทศที่เป็นประเทศสมาชิก ของ ไซเตสนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามประเทศเนี่ยประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นประเทศจีนก็เป็นหนึ่งในนั้นต้องทำตามกฎของไซเตสก็คือว่ามันจะต้องขึ้นทะเบียนตั้งแต่การเพาะต้นกล้านะครับเพาะต้นกล้านำสายพันธุ์มาจากจีนเนี่ยต้องขออนุญาตไซเตสจีนนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณจะขนมานะครับสั่งเมล็ดมาจาก eBay Alibaba เรียบร้อยมาเพาะลงถุงแล้วก็ปลูกปลูกเรียบร้อย ก็จะส่งออกไปได้เป็นไปไม่ได้ฮะร้อยเปอร์เซ็นต์สอบถามไซเตสได้นะครับมีเบอร์โทรนะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของไซเตสนะครับถ้าท่านอยากรู้เรื่องกฎหมาย จาก จากสำนักงานที่เขาดูแลตัวนี้โดยตรงเลยนะฮะส่วนราชการที่ดูแลตัวนี้โดยตรงเลยนี่คือกรมวิชาการเกษตรนะครับสำนักคุ้มครองพืชกรมวิชาการเกษตรหรือไซเตสประเทศไทยนั่นเองนะฮะท่านก็เข้าไปสอบถามได้เลยว่าพืชที่ติดบัญชีสองเนี่ยสกุลดันเบอร์เกียนะครับสกุลพยุงตัวนี้คือสกุลพยุงนะ อ่ามันติดบัญชีสองมันจะต้องทำยังไงบ้างในเรื่องของกฎหมายเนี่ยมันจะต้องขึ้นทะเบียนไหมเวลาส่งออกจะส่งออกได้ไหมเพราะจีนซื้อแพงมากนะแต่ในประเทศไทยเนี่ย ไม่มีใครซื้อเลยครับในประเทศไทยนี่ถือว่าราคาถูกมากนะถูกมากเพราะว่าไม้พยุงเนี่ยปกติก็ไม่ค่อยมีใครใช้นะครับถามว่าการเจริญเติบโตนี่เร็วไหมครับพี่อดุล
เร็วครับ
ที่ปลูกมานะ
ครับ
เราดูแลรักษาแบบยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากเลยครับ
เหมือนเหมือนปลูกอย่างอื่นเลย
ครับ
ก็สามารถที่จะปลูกกล้วยแซมได้นะ
ใช่ครับ
ผมเห็นพี่อดุลปลูกกล้วยแซมเนี่ยกล้วยนี่ก็ได้ผลผลิตมาแล้ว
ครับ
นะครับปลูกกล้วยปลูกก่อนหรือปลูกหลังฮะ
ปลูกหลังครับ
ปลูกหลังก็แสดงว่าปลูกไม้ฮวงหัวลี่ขึ้นไปเรียบร้อยก็กล้วยปลูกที่หลังได้แต่มันก็ยังสามารถโตไปด้วยกันได้
ครับ ใช่ครับ
กล้วยนี่เก็บผลผลิตหรือยังฮะ
เก็บแล้วครับ
อ๋อนี่มีผลผลิตนะท่านผู้ชมดูนะครับกล้วยเป็นเครือเลยเต็มเลยนะ อ่าสามารถเก็บผลผลิตจากกล้วยนะครับจากปลีกล้วยจากใบกล้วยได้หมดนะครับได้หมดท่านจะปลูกพืชอย่างอื่นเสริมแซมก็ได้นะครับที่เราพาไปดูแถวนครราชสีมานะครับโคราชเนี่ย เขาก็ปลูก มันสำปะหลังปลูกมันสำปะหลังอย่างน้อยๆ สองสาม ปีนะครับกว่าที่ไม้ฮวงหัวลี่จะโต สองสาม ปีคุณยังมีรายได้จากข้างล่างนะครับปลูกมันสำปะหลังก็หลายๆสวนนะครับที่ปลูกแซมกับไม้ชนิดอื่นอีกหลายอย่างมันก็ได้ผลนะฮะได้ผลผลิตแล้วมันเจริญเติบโตได้ทุกภูมิภาคของประเทศไทย การันตีเลยนะครับเราตามไปดูวันนี้เราจะเริ่มจากภาคเหนือนะฮะ ผมในปีนี้นะครับ เมื่อก่อนเข้าฤดูฝนเนี่ยเราตามไปดูที่ภาคใต้นะครับขึ้นมาเรียบร้อยแล้วภาคใต้ พี่ดุลรู้ไหมว่าที่ภาคใต้ ตอนนี้เข้าแก่นกันเยอะมาก เข้าแก่นก็คือว่าอายุครบสามปีแล้วเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับอายุครบสามปีปุ๊บเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยสี่นิ้วขึ้นไปมันจะโตกว่านี้หน่อย สำหรับตัวนี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณสองนิ้วครึ่งนะตรงนี้ยังยังไม่ถึงขนาดของเขา มันต้องขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วเนี่ยมันจะเข้าแก่นนะครับ ถ้ามันเริ่มเข้าแก่นนี่คืออะไรครับท่านผู้ชม ไม้ชนิดนี้เขาขายแก่นแก่นไม้ด้านในนะฮะ แล้วสายพันธุ์ของเราเนี่ยเข้าแก่นทุกต้นแน่นอน เราไปเจาะดูนะครับในย่านตาขาวจังหวัดตรังนะที่จังหวัดตรังเราก็ไปเจาะดูนะครับที่ชุมพร นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีนะครับโอตามไปดูเยอะหลายที่มากนะครับเข้าแก่นทั้งนั้นเลยนะฮะ ตรังนะครับตรัง แล้วก็ มีกระบี่นะครับเราก็ตามไปดู ก็เข้าแก่นถือว่าเข้าแก่นเยอะมากท่านผู้ชมครับตัวนี้ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจหลักตัวหนึ่งที่สำคัญนะฮะที่จะทำเงินให้เกษตรกรในอนาคตเยอะแยะมากมายนะครับ สำหรับราคานะฮะใน ราคาในตลาดจีนเนี่ยต้นหนึ่งนะครับถ้าปลูกสิบปีอายุสิบปีเนี่ยในตลาดจีนเนี่ยต้นหนึ่งนะครับ ห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทต่อต้นนะฮะห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทหมายความว่าต่อต้นเนี่ยคือเขาขายในราคาปลีกนะฮะขายราคาปลีกขายขายที่ตลาดในในตลาดจีนเนี่ย ตลาดเมืองไหโคนะครับเกาะไหหลำซึ่งเป็นต้นกำเนิดเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดที่ซื้อตัวนี้เลยนะครับเขาซื้อกันต้นสองต้นสามต้นเนี่ยต้นละห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทต่อต้นไม้ที่อายุสิบปีนะครับแต่ว่าถ้าในเมืองไทยเนี่ยผมต้องขออนุญาตตีต่ำก่อนนะฮะตีต่ำก่อนตีเท่าราคาพยุงไทยก่อนนะเพราะว่ามันก็เป็นราคาขั้นต่ำที่เกษตรกรเนี่ยถามว่าคุ้มค่าไหมที่จะปลูกต้นละนะครับในประเทศไทยเนี่ยเราตีต้นละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าต้นละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยต่อไร่นะครับหนึ่งร้อยต้นต่อไร่ก็จะตกประมาณหนึ่งล้านบาทต่อไร่หนึ่งล้านบาทนี่ถือว่าเป็นเงินที่สูงมากนะครับสำหรับเกษตรกรที่จะปลูกพืชเศรษฐกิจถ้าปลูกสิบไร่ก็สิบล้านบาทยี่สิบไร่ก็ยี่สิบล้านบาทนะฮะอันนี้คือเราตีต่ำมาแล้วแต่ถ้าราคาในตลาดมันสูงกว่านั้นมันก็ได้ราคาเยอะกว่านั้นนะครับได้มูลค่าเพิ่มสูงกว่านั้นอีกก็จะมีเจ้าใหญ่ๆนะครับที่ปลูกในประเทศไทยตอนนี้เกษตรกรที่ปลูกเป็นหมื่นๆต้นเนี่ยรายรายละที่ปลูกเป็นหมื่นๆต้นหลักหมื่นต้นขึ้นไปนี่เยอะนะครับเยอะเป็นร้อยๆรายเลยตอนนี้ที่ปลูกนะฮะก็รอติดตามผลนะฮะวันนี้ที่เรามาติดตามตรงนี้พี่อดุลครับติดตามตรงนี้เนี่ย ที่แม่จริมนี่มีคนปลูกบ้างไหมฮะ
มีครับ
มีหลายหลายรายไหมฮะ
อ่าประมาณห้าหกลายครับ
อ๋อห้าหกรายแล้วโตโตดีไหม
ดีครับ
ของเจ้าที่โตเร็วที่สุดตอนนี้ขนาดใหญ่ที่สุดในแม่จริมนี่ขนาดประมาณ
ประมาณสัก สามนิ้วนะครับ
โอ้สามนิ้ว
ครับ
ใหญ่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ไกลไหมครับจากที่นี่ไป
ไม่ไกลครับ
ไม่ไกลอ่าพี่อดุลรบกวนพี่อดุลพาไปพิสูจน์หน่อยได้ไหม
ครับได้ครับ
เจ้าของเขารู้รู้จักกันดีใช่ไหมฮะ
รู้จักครับ
อ๋อรู้จักกันดีคือวันนี้นะครับผมจะเจาะให้ดูนะฮะถ้าว่าอายุครบสามปีจริงนะและเส้นผ่าศูนย์กลางถ้าว่าสี่นิ้วนะ ถ้าสี่นิ้วได้เนี่ยเราจะเจาะให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับคือเราอยากอยากจะไปรู้นะครับการการเจาะไม้เนี่ยมันมันไม่ได้มีผลอะไรนะครับก็ใช้สว่านนะฮะแล้วก็ใช้สว่านหัวเล็กๆนะครับเจาะเข้าไปเพื่อที่จะดูว่าข้างในมันเข้าแก่นหรือยังถ้ามันออกสีแดงแป๊ดนี่แสดงว่าแก่นไม้ แก่นไม้มานี่หมายถึงเงินมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเงินมาแล้วนะเพราะว่าตัวนี้ขายแก่นไม้แก่นไม้ไม่มีทางเล็กลงนะฮะแก่นไม้มีแต่จะโตขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นแก่นไม้สีแดงปุ๊บแสดงว่า เงินมาแล้วนะครับแล้วมันจะขึ้นพอกพูนใหญ่ขึ้นไปทุกปีทุกปีถ้าอายุครบสิบปีขุดขายได้เลยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ราบ นะครับพื้นที่ราบก็ปลูกได้พื้นที่ทุ่งนานะครับแถวสุพรรณบุรีเราพาท่านผู้ชมไปดูเรียบร้อยแล้วนะครับสุพรรณบุรีโตเร็วมากนะครับทางภาคใต้พื้นที่ที่เป็นดินทรายและดินเค็มนะครับติดชายทะเลเลยตากใบนราธิวาสผมพาท่านผู้ชมไปดูแล้วที่ตากใบปลูกบนชายหาดนะครับชายหาดที่มันเป็นเคยเป็นทะเลมาก่อนนะฮะน้ำทะเลซัดเข้ามามีความเค็มนะครับแต่ว่า ไม้ชนิดนี้ก็โตเร็วนะครับโตเร็วปลูกได้ในชายหาด ตอนนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูสวนพี่อดุลเนี่ยดูครับ อันนี้เป็นภูเขานะเนินเขาท่านผู้ชมเนินเขาฝั่งด้านนู้นก็คือภูเขาทั้งนั้นเลยภูเขาทั้งลูกเลยแล้วตรงนี้ถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้ครับท่านผู้ชมดูมันอาจจะ อ่าไม่ได้โตเร็วเหมือนทางที่พื้นที่ราบเนาะพื้นที่ราบมันจะโตเร็วกว่านี้แต่ว่าบนเพราะว่าน้ำเนี่ยปีหนึ่งก็มีน้ำฝนแค่สี่เดือนห้าเดือนไม่เกินนี้นะครับประมาณสี่เดือนที่ฝนตกนะครับนอกนั้นมันก็จะชะงักการเจริญเติบโตโตช้าหน่อยแต่ถามว่าแก่นมันสวยไหมบอกเลยแก่นสวยแน่นอนนะฮะถ้าอย่างนี้มันจะโตช้านิดนึงแต่ว่าแก่นมันจะสวยลายนะครับลายไม้มันจะชัดมากจะสวยมาก แบบนี้ก็ถือว่าได้ราคาดีนะครับสิบปีผ่านไปรับรองได้ขายแน่นอน พี่ดุลครับตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยมีคนมีคนมาว่าเราไหมมีคนแบบมีคนอยากรู้ไหมว่าอันนี้คืออะไรอย่างเงี้ย
ครับมีคนมาถามอยู่ปลูกอะไรไม่เหมือนคนอื่นอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนคนอื่น <laughs> ทำไมถึงคิดไม่เหมือนคนอื่นพี่อดุลทำไมถึงคิดไม่เหมือนคนอื่นครับ
ก็อยากจะลองพืชแปลกๆใหม่ๆดูครับ
เพราะว่าเราเราปลูกมาหมดแล้ว
ใช่ครับ
อย่างอื่นนี่ปลูกมาหมดแล้วผมเห็นพี่อดุลปลูกนะไผ่ก็ปลูกนะฮะมีไผ่มีอ่ามะขามมีอันนี้ปลูกมาหมดแล้วเยอะแยะข้าวโพดปลูกไหมฮะ
ครับ ไม่ปลูกครับ
แต่ว่าเคยปลูกใช่ไหม
ครับ
เคยเคยรู้
ครับเคยรู้ครับ
ปลูกข้าวโพดนี่เหนื่อยนะครับท่านผู้ชมแถวจังหวัดน่านนะครับตอนนี้ก็อันนี้เรามาแค่แม่จริมนะแล้วพรุ่งนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูที่ท่าวังผาพาท่านผู้ชมไปดูที่หลายๆที่ที่เขาเคยปลูกข้าวโพดเคยทำไร่แบบอย่างอื่นที่เขาเคยทำมานะฮะแม้แต่พื้นที่ที่เคยปลูกกระหล่ำมานะเขาหันมาปลูกตัวนี้ก็ถือว่าตัวนี้นะครับเจริญเติบโตได้เร็วมากนะครับในหลายๆพื้นที่เนี่ยโตเร็วจนโอ้โหเส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วห้านิ้วก็มีนะครับท่านผู้ชม เร็วมาก ก็อยากฝากไว้นะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะตัวนี้ฝากไว้เลยนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจที่มันปลูกได้ทุกภูมิภาคของประเทศไทยท่านจะมีพื้นที่ที่เป็นภูเขาแบบนี้ก็ปลูกได้พื้นที่ราบก็ปลูกได้ทุกที่และให้ความมั่นใจนะครับว่าท่านอยู่ไกลแค่ไหนนะครับ หงมู่ไทยแลนด์นะครับเราเป็นตลาดซื้อแน่นอนนะเราส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกแล้วซื้อแน่นอนก็คือตอนนี้นะครับเดือนหน้าเนี่ยเราจะ ไปยังเวียดนามเดือนหน้าจะไปยังเวียดนามคือตลาดรับซื้อใหญ่อีกตลาดหนึ่งก็คือเวียดนามนะตลาดรับซื้อที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะของไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยคือตลาดจีนคราวนี้ตลาดจีนเนี่ยตอนนี้จีนยังไม่เปิดประเทศ จีนจีนยังไม่เปิดประเทศก็ตลาดอันดับสองเลยคือตลาดเวียดนามตลาดเวียดนามเอาไปทำอะไรฮะรู้ไหมครับตลาดเวียดนามเขาเก่งเรื่องอะไรเขาเก่งเรื่องทำผลิตภัณฑ์ไม้เพราะฉะนั้นไปทำโต๊ะเก้าอี้โซฟาอะไรแล้วส่งประเทศจีนเพราะฉะนั้นวัตถุดิบที่เขาต้องการก็คือไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงๆแพงแบบนี้ครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนเราอาจจะส่งข้ามไปเวียดนามก่อนให้เวียดนามทำเป็นผลิตภัณฑ์ก่อนแล้วค่อยส่งไปจีนอีกทีหนึ่งนะฮะเราก็จะมีมีตลาดที่กว้างขึ้นเพราะฉะนั้นเดือนหน้านะครับรอติดตามนะฮะเดือนหน้าเดือนพฤศจิกายนพฤศจิกายนทางหงมู่เนี่ยเราจะไปดูนะครับตลาดที่เวียดนามพาท่านผู้ชมไปดูเลยไปดูขั้นตอนการปลูกกันเขาก็ปลูกเหมือนกัน ที่เวียดนามนะครับการปลูกการตัดการขุดการแซะกระพี้ไม้การทำเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้ฮวงหัวลี่ทางนู้นก็ฝีมือดีนะครับแล้วก็เขาทำเฟอร์นิเจอร์ได้แบบ เก้าอี้นะสวยมาก แล้วที่จีนเนี่ยตัวหนึ่ง ที่เวียดนามก็ตัวหนึ่งก็แพงนะฮะเก้าอี้ตัวหนึ่งนี่ผมเคยไปนั่งมาละโซฟาตัวหนึ่งเนี่ยโซฟาที่ทำจากไม้ฮวงหัวลี่ตัวละสามล้านบาท นะฮะราคาสามล้านบาทที่เวียดนามนะแต่ถ้าขึ้นไปจีนปุ๊บโอ้โหราคามันก็ขึ้นไปไม่ต่ำกว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า เท่า นะครับไปที่จีน จีนเนี่ยถ้าขึ้นไปถึงเซี่ยงไฮ้นะครับขึ้นไปถึงปักกิ่งแพงกว่านั้นไปอีกนะครับ สี่ห้าสิบ เท่าเลยราคา นะเพราะฉะนั้น แพงจริงๆตัวนี้นะครับคือทำธุรกิจเกี่ยวกับเราปลูกไม้ราคาแพงเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะไม่มีตลาดไม่ต้องห่วงว่าจะไปขายที่ไหนนะครับหงมู่รับซื้อแน่นอนแล้วก็บอกเลยนะครับตลาดทางเวียดนามนะฮะติดต่อเรามาเราไม่ได้ว่าเราไม่ได้ว่าอยากจะไปดูของเขาอยากไปติดต่อเขาเข้าไปนะครับเขาติดต่อมานะว่าทางหงมู่เนี่ยมีไม้หรือยังถ้ามีไม้นะครับมีวันนี้ก็ซื้อวันนี้มีพรุ่งนี้ก็ซื้อพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่ได้ปลูกปลูกซะนะครับแล้วก็ติดตามนะฮะท่านใดที่ยังหาข้อมูลอยู่ยังไม่กล้าปลูกก็ติดตามติดตามแบบนี้เหมือนพี่อดุลพี่อดุลเคยเห็นคลิปเคยดูคลิปพวกนี้มา
ครับดูครับ
เคยดูคลิปมาดูคลิปเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่เนาะเคยติดตามมา
ครับ ใช่ครับ
ก็รู้จักนะฮะดูมาหลายคลิปไหมฮะ
ครับหลายคลิปอยู่ครับ
หลายคลิปเลยคิดไหมครับว่าวันหนึ่งจะได้มาออกคลิปจริงๆไม่ได้คิดเลย
ไม่ครับไม่คิดครับ
อ่าแล้ววันนี้นะครับดีใจมากนะครับพี่อดุลขอบคุณมากๆที่กรุณาพาเรามาดูตรงนี้เลยแล้ววันนี้เข้าคลิปจริงๆนะครับเข้าเข้ามาคือทุกคนทั้งประเทศเขาเห็นนะเห็นเลยว่าพี่อดุลปลูกในที่อำเภอแม่จริมจังหวัดน่านเนี่ยเป็นแบบนี้แล้วผมจะพาท่านผู้ชมไปดูแบบนี้นะครับทั่วทั้งประเทศไทยไม่มีจังหวัดไหนที่เราไม่ไปนะครับที่ผ่านมาเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไปทุกจังหวัดละจากนี้ต่อไปเราจะสตาร์ทเครื่องนะฮะ กลับไปดูอีกทีนึงแล้วเราจะพยายามที่จะคุยในเรื่องของการขึ้นทะเบียนการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกไม้บัญชีสองนะครับตัวนี้ขึ้นบัญชีไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยแหละเพื่อการส่งออกนะฮะเพื่อการส่งออกใบนี้ถือว่าเป็นใบที่ ถือว่าสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชมสุดท้ายใบสำคัญใบสุดท้ายเลย นะครับใบสุดท้ายเลยที่ท่านถ้าท่านขึ้นทะเบียนตัวนี้เรียบร้อยปุ๊บ เมื่อท่านจะส่งออกเมื่อไหร่ท่านแค่แจ้งว่าจะตัดจากสวนเราเพื่อจะส่งออกไปตรงนี้ตรงนั้นซึ่งทางนี้บริษัทบริษัทหงมู่เนี่ยเป็นพี่เลี้ยงอยู่แล้วนะครับดูแลในเรื่องของเอกสารอยู่แล้วว่าถ้าพี่อดุลจะนั่นคือวันนี้พี่ใหญ่เป็นคนติดต่อพี่ใช่ไหม
ครับ
พี่ใหญ่นะครับพี่ใหญ่นี่คือผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดนะครับซึ่งเขาดูแลเรื่องนี้อยู่อ่าถ้าพี่อดุลต้องการที่จะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกพันธุ์พืชอนุรักษ์เพื่อการส่งออกเมื่อไหร่แจ้งเลยแจ้งพี่ใหญ่ได้เลยเขาก็จะบอกว่าเอกสารมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีรูปถ่ายมีวัดขนาดลำต้นนะมีเอกสารสิทธิดินนะครับเป็นสปกเป็นอะไรได้หมดนะเป็นสปกเป็นอะไรได้หมดแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านก็จะมีประมาณนี้ครับไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับแล้วก็ สำคัญก็คือต้นกล้าคุณจะต้องมีเขาต้องขึ้นทะเบียนแปลงเพาะนะครับ ขึ้นทะเบียนแปลงเพาะกับกรมวิชาการเกษตรซะก่อนเพราะฉะนั้นเวลาท่านซื้อกล้ามานะครับท่านซื้อต้นกล้าพันธุ์มาจากที่ไหนก็แล้วแต่ใบนี้สำคัญมากนะครับถ้าไม่งั้นคุณไม่สามารถที่จะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกแบบนี้ถ้าเราขึ้นทะเบียนแปลงปลูกแบบนี้รออย่างเดียวครับสิ่งที่ท่านต้องทำก็คือรอเวลาบำรุงให้มันโตนะครับรอเวลาเพื่อที่จะให้ขนาดลำต้นมันได้นะครับปลูกสิบปีขึ้นไปเนี่ยส่งออกได้ถ้าท่านส่งออกได้เมื่อไหร่นะครับบอกเลยว่าถ้าเอกสารถูกต้องข้ามไปจีนเนี่ย แทบไม่ต้องเสียภาษีนะครับเสียภาษีไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะก็สามารถที่ส่งออกไปได้เลยแต่ถ้าท่านไม่ได้ขึ้นทะเบียน มันก็ส่งออกยากนะครับส่งออกยากก็คือส่งออกไม่ได้เลยแหละอ่ะพูดง่ายๆส่งออกไม่ได้เลยนอกจากลักลอบนะฮะถ้าลักลอบเนี่ยถ้าท่านเหมือนพี่อดุลปลูกมาห้าร้อยต้นเนี่ยถ้าลักลอบนี่คงลำบากนะครับห้าร้อยต้นไม่รู้จะขนไปยังไงนะเพราะว่าเอาแค่สี่ห้าต้นนี่ก็เต็มคันรถแล้วนะครับสี่ห้าต้น ก็ห้าร้อยต้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้ลักลอบทางที่ดีทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายซะนะครับถูกต้องตามกฎหมาย ปรึกษาได้นะครับหงมู่ท่านกลับไปดูนะครับคลิปย้อนหลังของหงมู่ไทยแลนด์นะฮะหงมู่อินเตอร์เนชั่นแนลหงมู่ลาวอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับในสปปลาวก็เช่นเดียวกันนะในไทยในเมียนมานะครับหงมู่เมียนมาก็เหมือนกันท่านกลับไปดูนะครับตอนนี้เราจะเริ่มขึ้นทะเบียนแปลงปลูกนะครับทั้งทางลาวก็เหมือนกันนะทางลาวแล้วก็ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกของกับไซเตสลาวนะครับกับไซเตสลาวตอนนี้เอกสารทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับรอรอท่านผู้ชมที่เกษตรกรที่ปลูกไปแล้วแล้วรับ ต้นกล้าพันธุ์นี้จากหงมู่เราจะดำเนินการขึ้นทะเบียนช่วยท่านนะฮะขึ้นทะเบียนขึ้นทะเบียนแปลงปลูกสำเร็จแบบนี้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยรอรอเวลาสำหรับที่จะแจ้งส่งออกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะพี่อดุลตรงนี้มีใครสนใจที่จะปลูกไหมตอนนี้หรือว่าเงียบเงียบ
เงียบๆอยู่ครับ
เงียบๆเนาะเพราะว่าเขารอดู
ครับ
นะทั้งประเทศไทยตอนนี้นะครับของหงมู่แล้วนะตอนนี้ก็มีคนรอดูนะครับว่ามันจะได้ผลจริงไหมนะครับมันจะโตจริงไหมก่อนอื่นเขารอดูว่ามันโตได้จริงไหมในประเทศไทยในทุกภูมิภาคตอนนี้ไม่มีใครเถียงนะฮะ โตได้ดีแน่นอนในประเทศไทยแล้วก็มันเข้าแก่นไหมคนรอดูว่ามันเข้าแก่นไหม เที่ยวนี้นะครับรอบนี้ที่เราจะทัวร์ทั้งประเทศไทยเนี่ยเราจะไปดูเรามีสว่านนะฮะมีอุปกรณ์ที่จะเจาะเข้าไปดูว่ามันเข้าแก่นหรือยังทั่วทั้งประเทศไทยเพื่อโชว์ให้เกษตรกรดูนะครับว่ามันเข้าแก่นจริงทำไมชนิดเข้าแก่นปุ๊บแก่นมันจะใหญ่ขึ้นไปทุกปีทุกปีทุกปีนะครับสิบปีผ่านไปขายได้เลยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เขาติดตามดูอันที่สุดท้ายก็คือว่าการขึ้นทะเบียนถูกต้องทุกอย่างหรือยัง ตอนนี้นะครับดำเนินการอยู่แล้วก็ ไม่เกินอาทิตย์หน้านะไม่เกินอาทิตย์หน้าเนี่ยจะสำเร็จละถ้าสำเร็จปุ๊บผมจะมาโชว์ให้ท่านผู้ชมดูโชว์ว่าใบที่ขึ้นทะเบียนแปลงปลูก ไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยแปลงแรกของประเทศไทยนะ อยู่ที่หงมู่เนี่ยแหละนะครับเราจะโชว์ให้ท่านผู้ชมดูเลยว่า ถ้าแปลงที่มันขึ้นทะเบียนเสร็จเรียบร้อยใบขึ้นทะเบียนมันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไงแล้วใบนี้สำคัญยังไงก็คือว่า ถ้าเวลาท่านจะส่งออกเมื่อไหร่ครบสิบปีเมื่อไหร่ใบนี้นะครับสำคัญท่านท่านก็แค่ไปแจ้งเพื่อที่จะขุดไม้ของท่านเนี่ยนะเพื่อจะส่งออกขุดนะครับใช้วิธีขุดนะฮะเพราะว่ามันขายได้ทั้งรากทั้งเง่านะครับไม้ชนิดแพงมากแพงมากแต่เอกสารต้องถูกต้องแค่นั้นเองพี่อดุลครับผมอยากให้ท่านพี่อดุลฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันน่าปลูกไหม
ลองดูนะครับเผื่อว่าเขาซื้อกันจริงๆจังๆก็พออยู่ได้ครับ
พออยู่ได้นะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าไม่ซื้อคงไม่มาวันนี้นะพี่อดุลไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ ครับ
ไกลเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราก็มาไกลนะครับหลายจังหวัดเลยผ่านมาเนี่ยกว่าจะมาถึงจังหวัดน่านนะก็ถือว่าไกลพอสมควรแล้วจากนี้ต่อไปไกลแค่ไหนเราก็ไปนะครับพรุ่งนี้นะครับยังอยู่ที่จังหวัดน่านอำเภอต่างๆนะครับทั่วทั้งจังหวัดน่านเลยแล้วก็วันมะรืนจะไปที่พะเยานะฮะวันต่อไปก็พิษณุโลกจังหวัดเลยนะครับก็ยาวไปเลยฮะ จากนี้ต่อไปท่านผู้ชมท่านใดที่มีความคิดเห็นนะฮะมีข้อสอบถามนะครับยังไงนะครับสอบถามมาได้นะครับใต้เพจนี้นะครับแล้วก็ใต้คลิปนี้นะครับท่านเราสามารถพูดคุยกันได้นะครับว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะต้องการ ทางเลือกใหม่ๆที่เราปลูกมาแล้วเนี่ยปลูกพืชผลทางการเกษตรทุกอย่างมาราคามันตกต่ำเนี่ยทำยังไงเราจะปลูกของแพงแบบนี้ได้นะครับทำยังไงเราจะปลูกแบบนี้นะครับหลายๆท่านก็ปลูกยางพาราอยู่ปลูกปาล์มน้ำมันปลูกนั่นปลูกนี่อยู่ก็ ปุ๋ยก็ราคาแพงนะครับถ้าเราปลูกของถูกๆอยู่เนี่ยมันก็ลำบากนะฮะลำบากในอนาคตนี่ลำบากแน่นอนนะครับการแข่งขันก็สูงการแข่งขันก็เยอะนะฮะถ้าเราปลูกของแพงแบบนี้เนี่ยในตลาดจีนรับรองว่าตลาดจีนซื้อแน่นอนนะครับซื้อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเนี่ย ท่านก็ดูพยุงไทยนะครับซื้อไม่ซื้อก็จนหมดประเทศแล้วนะตอนนี้พยุงไทยนี่จนไม่เหลือนะหมดป่าแล้วนะครับใช่ไหมพี่อดุล
ครับ
ตอนนี้มันหมดป่าแล้วนะเขาตัดลักลอบตัดกันจนหมดป่านะครับแล้วของเรานี่พยุงถูกกฎหมายเขาจะไม่ซื้อมันจะไปไหนนะฮะมันจะไปไหนเขาถึงจะไม่ซื้อนะฮะมาซื้อแน่นอนเพราะว่าในป่าก็ไม่มีแล้วไม่มีให้ตัดแล้วก็ต้องของเราเนี่ยแหละครับคราวนี้แล้วพยุงถูกกฎหมายด้วยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่อดุลนะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการเนาะถ่ายทำรายการตรงนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่กรุณาติดตามรับชมนะครับพรุ่งนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดน่าน ไปดูที่ท่าวังผานะครับต้นโตต้นใหญ่ต้นสวยขนาดไหนตามไปดูแล้วก็พูดถึงพรุ่งนี้ผมจะพูดอย่างละเอียดนะครับเกี่ยวกับเรื่องเอกสารการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเพื่อการส่งออกนะครับนี่คือสุดท้ายปลายทางจริงๆแล้วของเกษตรกรที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่มานะครับถ้าได้ใบนี้ปุ๊บจบเลยครับ เวลาท่านจะส่งออกท่านก็แค่แจ้งส่งออกแค่นั้นเองนะครับหงมู่เรายังอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ